สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างออยอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยนะครับ คลิปนี้เป็น EP 21 แล้วนะครับผม เป็น EP ที่ 21 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ พุทธศักราช 2566 นะครับผม วันนี้มีสินค้ามาอัปเดตนิดหน่อยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เครื่องเสียงมือสอง by ช่างออยด้วยนะครับผม ร้านช่างออยอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่อำเภอ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อีกครั้งครับ อยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ สามารถเข้ามาดูของที่ ร้านได้นะครับผม ท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ สามารถ แอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะครับผม 0955688269 นะครับผม 0955688269 นะครับ อีกครั้งนะครับ 0955688269 นะครับผม ร้านช่างออยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดที่แอดไลน์มาแล้วนะครับ สามารถ เข้ามาถามรายละเอียดสินค้าได้นะครับ ท่านใดที่จะสั่งสินค้าก็แอดไลน์มาเลยนะครับ คุยกันในไลน์นะครับ ต้องการดูรูปสินค้าเพิ่มเติมอยากดูตรงไหนมุมไหนมุมไหนก็ บอกช่างออยได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับผม ครับ เดี๋ยวไปดูสินค้ากันเลยครับผม สินค้าชิ้นแรกนะครับเป็น EQ นะครับ EQ MBA นะครับ ตัวนี้ขายราคา 1,000 บาทนะครับผม EQ MBA นะครับ ขายราคา 1,000 บาท ต่อไปเป็น EQ MKC นะครับ ตัวนี้ขายราคา 900 บาทนะครับ ต่อไปเป็น cross 3 ทาง P Audio ครับ cross 3 ทาง PA นะครับ ตัวนี้ขายราคา 1,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็น cross 3 ทาง Oris นะครับ ตัวนี้ขายราคา 1,200 บาทนะครับ cross 3 ทาง Oris นะครับ ขายราคา 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับ ตัวนี้ ต่อไปเป็น EQ นะครับ EQ Pro Eurotech นะครับ สไลด์ 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ รุ่น สไลด์ 2 ชั้นนะครับ สไลด์สั้นนะครับ ตัวนี้ขายราคา 1,500 บาทนะครับ EQ Pro Eurotech นะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปเป็น EQ Ashley นะครับ EQ Ashley นะครับ ตัวนี้ขายราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ EQ Ashley นะครับผม ต่อไปเป็น EQDBX นะครับ EQDBX นะครับ ตัวนี้ขายราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ EQDBX ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็น EQ ต่อไปเป็น EQ นะครับ หน้าเขียวนะครับ BSS นะครับ ตัวนี้ขายราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผม EQ BSS นะครับผม ยอดฮิตนะครับ หน้าเขียวราคา 2,500 บาทนะครับผม ต่อไปเป็น cross 2ทาง Pro Eurotech ครับ cross 2ทาง Pro Eurotech แล้วก็ DBX นะครับ ตัวนี้ขายตัวละ 1,300 บาทนะครับผม ต่อไป EQ MBA นะครับ EQ MBA ตัวนี้ขายราคา 1,400 บาทนะครับ EQ MBA นะครับ ตัวนี้ขายราคา 1,400 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น EQ A1 นะครับ EQ A1 นะครับ สไลด์ยาวนะครับ ตัวนี้ขายราคา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับผม EQ A1 ต่อไปเป็นไมลอยนะครับ ไมลอย Differ นะครับ ไมลอย Differ ตัวนี้ไมลอยดังมีไมค์2ตัวครับ แต่ว่าดังตัวเดียวครับ ตัวนี้ขายราคา 500 บาทนะครับ 500 บาทนะครับผม ไมลอย Differ นะครับ ตัวนี้ขายราคา 500 บาทนะครับ ต่อไปเป็น Power Amp นะครับ Power Amp Mono นะครับ ตัวนี้ Power Amp Mono นะครับ ตัวนี้แท่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ขับ 15 นิ้วได้นะครับ 15 นิ้ว ขับ 15 นิ้ว 18 นิ้วได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นโมโนนะครับ ตัวนี้แท่นใหญ่ตัวนี้ขายราคา 2,500 บาทนะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับ 2,500 บาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาขอรูปขอภาพเพิ่มเติมได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเปิดฝาอะไรให้ดูครับ โอเคนะครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็น cross ดิจิตอลนะครับ เป็นมารานี่นะครับ 260 RTA ครับ ตัวนี้ขายราคา 10,900 บาทนะครับ cross ดิจิตอลนะครับ มารานี่นะครับ ตัวนี้รายละเอียดเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ขายราคา 10,900 บาทนะครับผม มารานี่นะครับผม 260 RTA นะครับ 10,900 บาทนะครับ ต่อไปเป็น Power Amp นะครับ Walk นะครับ ขับ 18 นิ้วข้างละ 2 นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 นะครับ ข้างละ 4 ก็น่าจะขับได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าผมขับข้างละ 2 นะครับ ก็แรงๆครับตัวนี้ เล็กแต่ว่าโหดนะครับตัวนี้ โหดทนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ขายราคาแท่นละ 14,500 บาทนะครับ Walk V15 นะครับ แท่นละ 14,500 บาทนะครับผม ต่อไปตัวนี้ครับ ซื้อมาใช้เองครับตัวนี้ของใหม่ก็แพงอยู่นะครับของใหม่ตัวนี้ 18,000 เกือบ 19,000 นะครับ ตัวนี้ SAE นะครับ PQ TX 650นะครับตัวนี้ Channel 1ประมาณ หน้า Channel Channel ละ650 วัตต์ที่8โอห์มนะครับแต่ตัวนี้แรงนะครับ แรงนะครับขับ18นิ้ว Channel ละดอกก็ขับได้นะครับผมสบายสบายเลย นะครับ วัตต์ไม่สูงแต่ว่าแรงนะครับ ขับเสียงกลางนี่คือพุ่งใส่มากนะครับผม แท่นนี้นะครับของใหม่ประมาณ 18,000 19,000 ผมตัวนี้มือสองผมขายราคา 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับผม4 Channel ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอราคาเดียวไปเลยนะครับ ทุกตัวนะครับ ขอราคาเดียวไปเลยนะครับเนี่ย cross 2ทางคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ cross 3ทางนะครับทั้งแถวนี้นะครับเนี่ย เป็น cross 3ทางทั้งแถวเลย ส่วน ตัวนี้เป็นของ Modify เป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น cross 2ทางนะครับตัวนี้ขาย ตัวละ 1,300 ทุกตัวเลยนะครับ cross 3ทางแล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็ cross 2ทางนะครับผม เนี่ยนะครับขายตัวละ เครื่องละ 1,300 บาทนะครับผม <coughs> ต่อไปโปรเจคเตอร์ครับ โปรเจคเตอร์ครับ NEC โปรเจคเตอร์ NEC นะครับ V230X นะครับตัวนี้ มีกระเป๋า พร้อมเลยครับมีกระเป๋าให้พร้อมครบนะครับผม ตัวนี้ขายราคา นะครับน่าจะเป็น 2,300 ลูเมนนะครับน่าจะเป็นมันเขียนว่า V230X นะครับ รุ่น V230X ครับ ตัวนี้ผมขายราคา 2,700 บาทนะครับโปรเจคเตอร์นะครับใช้งานปกตินะครับ แสงก็แรงอยู่นะครับตัวนี้ 2,700 บาทนะครับโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกระเป๋าอะไรเรียบร้อยสายอะไรแถมให้หมดเลยครับ เนี่ยครับโปรเจคเตอร์ NEC นะครับราคา 2,700 บาทนะครับผม 2,700 บาทครับ ต่อไปเป็น power amp นะครับ power amp หน้าคราวนะครับตัวนี้อยู่นานแล้วนะครับตัวนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับต้องการราคาพิเศษนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ power amp หน้าคราวนะครับตัวนี้ เป็นของบริษัทประกอบเลยครับไม่ใช่ของแบบ ไม่ใช่ประกอบแบบว่าช่าง บ้านๆนะครับเป็นงานบริษัทเลย ตัวนี้เป็นงานบริษัทนะครับผม เนี่ยครับ18 นิ้วข้างละ4ดอกแบบสบายๆเลยนะครับ แบบดอกแทบระเบิดนะ แรงจริงครับตัวนี้แรง แรงมากแล้วก็หนักด้วยครับตัวนี้ขายราคา 15,500 บาทนะครับขับ 18 นิ้วข้างละ 4 ดอกนะครับก็รวมๆแล้วขับ 18 นิ้วได้ 8 ดอกนะครับผมตัวนี้ นะครับ Power Amp หน้าคราวนะครับ 5,000 VZ นะครับผม 15,500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นPower Amp นะครับ NPE นะครับ XL 600นะครับตัวนี้ ขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับข้างละ 2 นะครับผมตัวนี้ NPE XL 600นะครับผม ตัวนี้สามารถเข้าไปดูสเปคในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม Google ได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับขายราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับผม Power Amp XL 600นะครับผมของ NPE นะครับ ต่อไปนะครับเป็น ปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับของ Pro Eurotech นะครับปลั๊กไฟ Pro Eurotech นะครับขายราคา 1,200 บาทนะครับผม ต่อไปเป็น cross นะครับ cross นะครับ cross เนี่ยครับเป็น cross 3ทางนะครับของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้เป็น เกรดอะไรเกรดสูงนะครับเกรดอะไร ค่อนข้างจะดีนะครับตัวนี้แล้วก็รายละเอียดเสียงค่อนข้างจะดีนะครับ cross ตัวนี้ นะครับตัวนี้ขายราคา 2,000 ขอ 2,000 ถ้วนแล้วกันครับ ตัวนี้นะครับ cross 3ทางนะครับ Pro Eurotech นะครับผมตัวนี้ ขายราคา 2,000 บาทนะครับผม ต่อไปเป็น Power Amp ครับ Power Amp ครับ นะครับเป็น Power Amp NTS นะครับ NTS นะครับตัวนี้นะครับขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 นะครับสบายๆเลย ตัวนี้นะครับเป็นคลาส AB นะครับผม ค่อนข้างจะหนักอยู่นะครับบางแต่ว่าหนักครับตัวนี้ ก็รายละเอียดเสียงก็ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ขายราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ NTS SC 3000 นะครับขายราคา 3,500 บาทนะครับผม ต่อไปปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟโฮนิกนะครับปลั๊กไฟโฮนิกนะครับตัวละ 1,300 บาทนะครับปลั๊กไฟโฮนิกนะครับตัวละ 1,300 บาทนะครับ ต่อไปเป็น EQ ครับ EQ นะครับตัวนี้ขายราคา 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ cross 2ทางนะครับตัวนี้ 1,300 บาทนะครับ cross 2ทางนะครับ 1,000 เนี่ยนะครับ cross 2ทางครับไมโครเทคนะครับ cross 2ทางไมโครเทคนะครับ 1,300 บาทนะครับ cross 2ทางไมโครเทคนะครับ 1,300 บาทนะครับผมต่อไปเป็น Power Amp ครับ Pro Eurotech นะครับตัวนี้มี cross ในตัวนะครับตัวนี้ Power Amp Pro Eurotech นะครับมี cross ในตัวนะครับตัวนี้ขายราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทครับขับ 15 นิ้วข้างละ2นะครับ 18 นิ้วพอขับได้ครับข้างละ1ดอกนะครับแต่ว่าอาจจะไม่อิ่มนะครับ ขับ 15 นิ้วข้างละ2นะครับตอนนี้โปร 2,500 นะครับขายราคา 3,500 บาทนะครับ ปลั๊กไฟโฮนิกนะครับตัวนี้ก็ 1,300 บาทนะครับ แล้วก็ไมลอยนะครับไมลอย A1 นะครับ A88 นะครับตัวนี้ไฟหน้าเครื่องสวยมากนะครับตัวนี้ ไมลอยตัวนี้นะครับผมตัวนี้ขายราคา 1,500 บาทนะครับ เนี่ยลูกใหม่ของไมตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับไมลอย A1 นะครับตัวนี้ เนี่ยครับตัวนี้ในตัวเครื่อง รับตัวนี้นะครับไมลอยตัวนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไป EQ นะครับ EQ ขาย 1,000 บาทนะครับ EQ 1,000 บาท ต่อไปเป็น cross นะครับ cross sound base นะครับ2ทาง sound base นะครับ cross 2ทาง sound base นะครับขายราคา 1,300 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็น power amp นะครับ power amp น่าจะเป็นของนอกครับตัวนี้ ไม่ค่อยเห็น ตัวนี้ลองแล้วครับขับ15 นิ้วข้างละ2นะครับ15 นิ้วข้างละ2ได้นะครับตัวนี้ ขับ18 นิ้วข้างละ1ได้อยู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ power amp ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ขายราคา 3,500 บาทนะครับผม power amp ตัวนี้นะครับ 3,500 บาทนะครับขับ15 นิ้วข้างละ2นะครับ15 นิ้วข้างละ2ไปนะครับ ไปเป็น มิกเซอร์ Pro Eurotech นะครับ มิกเซอร์ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ขายราคา ตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับมิกเซอร์ Pro Eurotech นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับผม นี่นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ Pro Eurotech Pro Eurotech DX16 นะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับตัวนี้ขายราคา 3,000 ตัวละ 3,000 ตัวละ3เอาน่าจะ ขอลดราคานะครับเหลือน่าจะเหลือตัวละ 3,500 พอครับ โอ้ไม่ใช่ คลิปก่อนผมขาย 3,900 นะงั้นคลิปนี้ผมขอลดราคาเหลือตัวละ 3,500 บาทนะครับ มิกยามาฮ่านะครับ 3,500 บาทมีเอฟเฟกต์ ครับแต่ว่าของยามาฮ่าตัวนี้เอฟเฟกต์จะออกพร่าๆนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มิกตัวนี้นะครับก็ นะครับขาย 3,500 เหมือนกันนะครับลดราคาจากคลิปก่อนนะครับผม นะครับตัวละ 3,500 นะครับผม นะครับมิกเซอร์ตัวนี้ของพาร์ทนะครับ16 Channel เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็ของ Yamaha นะครับ MG 124 CX นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มาตัวเล็กของ Alto นะครับ ตัวเสียงดีนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ นี่นะครับผม เนี่ยนะครับผมของ Alto นะครับตัวนี้ เสียงดีใช้งานปกตินะครับผมเอฟเฟกต์หวานมากนะครับหวานฉ่ำเลยตัวนี้เอฟเฟกต์หวานฉ่ำเลยนะครับตัวนี้4ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอขายราคาเท่ากันนะครับ ตัวละ 3,500 บาทนะครับมิกเซอร์นะครับทั้ง4ตัวตัวละ 3,500 บาทนะครับผม มีเอฟเฟกต์ทุกเครื่องครับ เนี่ยนะครับ ตัวละ 3,500 ไปเลยนะครับมิกเซอร์นะครับ ก็ท่านใดที่จะขอรูปเพิ่มเติมก็ทักมาในไลน์ได้นะครับ อาจารย์เผื่อว่าผมอาจจะถ่ายได้เห็นไม่รายละเอียดไม่หมดนะครับ ก็ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม นะครับ ต่อไปเป็น ดอกลำโพงนะครับดอกลำโพง18 นิ้วโครงหล่อนะครับดอกลำโพง18 นิ้วโครงหล่อนะครับ AAS นะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับไว้4นิ้วนะครับ 1,200 วัตต์นะครับมีดอกเดียวนะครับตัวนี้ขายราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผม ต่อไปเป็นแหลมนะครับ แหลมคอม 44 พร้อมปากนะครับตัวเดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆนะครับ NTS คอม 44 พร้อมปากนะครับผมตัวนี้ ขายตัวละ 550 บาทนะครับพร้อมปาก นะครับต่อไปดอก 18 นิ้วนะครับดอก 18 นิ้วนะครับ ดอก 18 นิ้วของ Behringer นะครับตัวนี้เดิมๆนะครับ เป็นโครงปั๊มดอก 18 นิ้วนะครับตัวนี้ ขาย ดอกละ 900 บาทนะครับผม ดอก 18 นิ้วนะครับดอกละ 900 บาทนะครับ ต่อไปไฟพานะครับไฟพามี2ดวงครับไฟพามี2ดวงครับ นะครับ ขายดวงละ 1,000 บาทนะครับมีอยู่แค่2ดวงนะครับ ต่อไปดอก 12 นิ้วครับ ดอก 12 นิ้วของ AS นะครับผม ไว้3นิ้วนะครับ โครงหล่อนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ขาย 1,000 บาทนะครับผมดอก 12 นิ้วนะครับ ขาย 1,000 บาทนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ ต่อไปหม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟนะครับ50 แอมป์นะครับ หม้อดึงไฟ50 แอมป์ นะครับตัวนี้หม้อหนึ่งไฟ50 แอมป์นะครับตัวนี้ขายราคา 3,500 บาทนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายเป็น ดอกลำโพง12 นิ้วนะครับ Voice 4 นิ้วนะครับตัวนี้ สำหรับสายโหดนะครับดอกนี้ค่อนข้างที่จะแรงมาก นะครับต้องใช้ power แรงๆดันนะครับ เสียงถึงจะแบบออกเพราะว่าเสียงจะใหญ่มากตัวนี้เสียงใหญ่เสียงหนานะครับดอกรุ่นนี้ นะครับ ใส่ตู้ใบเดียวเหมือนเปิดกับดอกอื่น2ดอกนะครับก็คือมัน เสียงมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็อัดได้แรงนะครับตัวนี้ มีอยู่ เหลืออยู่2ดอกนะครับผม ขอลดราคาจากคลิปก่อนก็ ตอนแรกขายอยู่ 1,900 ตัวนี้ผมขอลดราคาเหลือดอกละ 1,500 บาทนะครับดอกละ 1,500 บาทนะครับ ครับ ท่านใดลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปจบแล้วนะครับสนใจที่จะสั่งซื้อหรือจะขอรูปสินค้าเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์ มาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0955688269 นะครับผม 0955688269 นะครับผม ไลน์ของช่างออยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ แอดมาได้เลยนะครับ 0955688269 นะครับผมเป็นเบอร์ไลน์ของช่างออยนะครับผม 0955688269 นะครับผม ก็ท่านใดที่จะขอรูปเพิ่มเติมนะครับหรือจะสนใจสินค้าตัวไหนจะขอรูปเพิ่มเติมจะขอรูปมุมไหนมุมไหนหรือจะให้ช่างออย วิดีโอคอลให้ดูอีกรอบต้องการให้ภาพชัดๆหรือต้องการรูปภาพที่ชัดๆของสินค้าแต่ละชิ้นนะครับสามารถ แอดไลน์ มาขอเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้าเผื่อว่าช่างออยถ่ายให้ลูกค้าเห็นไม่หมดทุกซอกทุกมุมอะไรอย่างนี้ครับ เผื่อลูกค้าต้องการดูเพิ่มก็สามารถแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่างออย ทุกคลิปแล้วก็เข้ามาซื้อสินค้าช่างออยตลอดนะครับ ช่างออยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับลูกค้าก็ท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อสินค้าก็แอดไลน์ มาคุยกันได้นะครับแอดไลน์มาแล้วก็ ส่งเลขบัญชีนะครับแอดไลน์มาแล้วก็ส่งที่อยู่อะไรครับก็ คุยกันในไลน์นะครับ เพราะว่าช่างออยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับก็เมื่อ ชำระเงินแบบโอนนะครับก็ เมื่อลูกค้าโอนแล้วก็ส่งที่อยู่มาก็ช่างออยก็จะส่งของให้นะครับผม นะครับเพราะว่าช่างออยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ